ตื่นขึ้นมาตอนเช้า กินข้าวปากซอยร้านเดิม เมืองใหญ่วุ่นวายเหลือเกิน อยากเดินริมป่าชายเขา กรุงเทพรถมันก็ติด อยากมีชีวิตเบาๆ ตื่นมาได้ทำกับข้าว
อ่ะ ใส่เลย ชงกาแฟ
จากผัก
ชง
ที่เราปลูกเอง ฝันอยากมีที่ดิน ทำกินไม่ไกลกรุงเท
เดี๋ยวบดออกมา แล้วก็ให้เขาส่งให้
พ ไม่ต้องมีมากมาย
ปรากฏว่า
สบายหนึ่งไร่เศษเศษมีบ้านเล็กไว้คอยพักกายปลูกไม้เป็นอาณาเขต
โอเค
ลานหญ้าเลี้ยงสัตว์พร้อมเสร็จ
คนละรุ่นกัน
มีเน็ตให้ดูออนไลน์
รุ่นถูก <laughs> นะรอไปเดี๋ยวก็ได้กินแหละ โอเคสวัสดีครับคุณเก่ง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พอดีวันนี้มานั่งชงกาแฟให้คุณเก่งกิน ให้คนที่ไม่กินกาแฟกิน <laughs> แต่เรามีคนให้กำลังใจ คุณอัดกับน้องเปิ้ล
ครับผม
ดื่มกาแฟใช่ไหมน้องเปิ้ล
ดื่มไหมครับ
ไม่ดื่มเหมือนกัน หัวเราะ <laughs> นะครับพอดีวันนี้เนี่ยมานั่งบ้านคุณเก่ง ก็เมื่อวานนัดกันแบบกระทันหัน
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้คุณเก่งมาตัวคนเดียวเป็นโสดอาทิตย์นี้ ปกติจะมีภรรยามาด้วยกับลูกๆนะจริงๆอยากได้บรรยากาศที่มี
ครับผม
ภรรยากับลูกมาแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เอาไว้เป็น
ดีดีครับดีไม่เจอสาว
EP ต่อไป นะ <laughs> นั่นน่ะดีถ้ามาเจอแล้วมันไม่ใช่ภรรยาทำไงเนี่ย <laughs> นะครับเมื่อเช้ามานี่ก็มาปลุกเลยเนี่ยมาปลุกตอนประมาณเกือบ7 โมง
ครับวันนี้อาบน้ำรอ
เมื่อคืน น่าจะดึก
ดึกครับ
มีใครมาร่วมแจม
ก็มีคุณอัดแล้วก็แฟนคุณเปิ้ลคุณนัท
อ๋อ
แล้วก็คุณตองครับ
นี่บรรยากาศพวกเรานะ
ครับผม
บ้านสวนเฟส 7ก็แจมกันไปแจมกันมาอย่างเงี้ย ผัดกันเหย้าผัดกันเยือน เดี๋ยวก็อยากให้ แนะนำตัวนิดนึงคุณเก่งเป็นใครมาจากไหน
อ๋อครับผม ชื่อเก่งนะครับ <laughs>
ทำไม
โอ้บ้า
<laughs>
เขินเลย
เขิน
ไม่เคยได้มีบทสัมภาษณ์แบบนี้
เนี่ยเราก็ทำสดๆกันอย่างนี้แหละ
ครับ ก็ชื่อเก่งครับมาจากปทุมครับ
อยู่ปทุมธานี
ครับผม
อันนี้บ้านเกิดเลยไหม
อยู่ ไม่ใช่บ้านเกิดครับผมเป็นคนเกิดวิเศษอ่างทองครับ
อ๋ออ่างทอง
พอดีทำงานที่สนามบินก็เลย ได้ซื้อบ้านใกล้ๆอยู่แถวปทุม
อ๋อสนามบินนี่คือสนามบินดอนเมือง
ดอนเมืองครับ
อ่า แล้วทำงานอะไรนะ
ก็อยู่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดครับ
อืมอืม ท่าอากาศยานไทยอยู่ปทุมแล้วทำไมอยู่ๆคิดจะมาทำบ้านสวนมาทำอะไรตรงนี้
ก็ เริ่มแรกอยากได้ที่ดินเก็บเอาไว้ให้ลูกๆซื้อไว้หลังก็เลยดูตามเพจ
ครับ
ก็ มาดูก็ดูหลายเพจ ก็มาเจอที่บ้านสวนวิวเขาเนี่ยครับก็ดูว่า เขามีการทำกิจกรรมอะไรเงี้ยเราก็ดูน่าจะน่าสนใจที่ดินนี้ ก็เลยวิ่งมาดู
อืม
วันนั้นเลยก็นัดทาง อะไร ทาง Messenger ที่ว่าในเพจนะครับ
อ่าอ่า
ครับเขาก็ให้เบอร์โทรมาชื่ออะไรคุณก้อย <laughs> นะ
<laughs>
ให้มาแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ให้ติดต่อท่านผู้จัดการแต่
อ๋อ เอออ๋อวันนั้นมาเจอแต่เหรอ
ก็เลย ใช่ครับเพราะวันนั้นรู้สึกก้อยบอกไปต่างจังหวัดนะ
เออ เออ
ก็เลยมาเจอผู้จัดการแต่ก็
ไม่ แล้วไม่หมายถึงว่าเป้าหมายคุณเก่งนี่มา
ดิ่งเลยครับ
จะมาเลาขวัญเลยเหรอหรือว่ามาแถวแถวห้วยกระเจ้าแถวนี้หรือว่าจริงๆเราก็มองที่อื่นด้วยอำเภออื่นจังหวัดอื่น
ดิ่งเลยครับ ก็มองไว้ครับที่แรกไปดูที่นครนายก
อืม
มันแพงครับ
เออนครนายกนี่น่าจะไร่หนึ่งเป็นล้านนะเนาะ
ใช่ใช่ไร่หนึ่งเป็นล้านผมก็เลย
เออ ถ้าแปลงใหญ่ๆอาจจะถูกหน่อยอาจจะไม่ถึง
คุยกับแฟนว่า เราไปหาที่ถูกๆก็ดูเพจแล้วก็ให้ดูเพจกันแล้วก็ นัดแล้วก็วันนั้นก็ออกมานั่นเลยแล้วก็พามันดูแล้วก็
อืม เราลองดูที่แรกเลยเหรอหรือว่าดูที่อื่น
ตรงเนี้ยครับ
เออ
ผมดูที่นครนายกตรงเนี้ยเป็นที่ที่สอง
อ๋อมาถึงเอาเลย
ครับผม มาถึงก็เอาเลยครับ
ใจง่ายนะเนี่ย
พอดีพาแฟนพาลูกมาแล้วเขาก็วิ่งมาเงี้ยครับตรงนี้ยังเป็นโล่งๆก็
เออ เออ
ให้เขาวิ่งเอา ว่าชี้จุดเอาว่าเราตรงไหนเขาก็มาหยุดตรงเนี้ย
เออ
แต่ผู้จัดการเขาบอกว่าเขาได้อะไรนะต้นสัก
เออ
คุณเก่งได้ต้นสักแน่นอนครับ
ได้ไหมตกลง
39ครับถึง
<laughs> ก็เป็นอย่างนี้นะคือแต่ละคนมาเนี่ยมาถึงมันยังไม่มีหลักไม่มีเขตไม่มีอะไรอยู่ประมาณเนี้ยตอนนี้ 7F ก็เหมือนกัน
ครับ
เราขายก็ ประมาณตรงนี้แหละเพราะว่าถ้ารอ ให้พังออกเดี๋ยวอาจจะไม่ทันแต่ตอนนี้
แต่ ขึ้นเยอะนะครับช่วงไม่กี่เดือนเนี้ย
อืม
เพราะตอนผมมามันก็ บ้านผมหลังที่3
หลังที่สามในโครงการเฟส7ทั้งหมด
ใช่ครับ ผมมาเจอบ้านคุณนิก
อ่า อ่า
แล้วก็บ้านลุงปานนี่แค่ขึ้นเสา
อ่า
ครับ แล้วมาดูว่ายังไง ก็เลยบอก ทีแรกแฟนบอกว่าถ้ามาแล้วไม่มีลูกบ้านไม่มีคนอยู่ไม่เอานะ
อ่า
เพราะว่าเคยมีที่นครสวรรค์ที่แม่เขาไปซื้อไว้
ครับ อ่า
แล้วตอนนี้ก็ขายทิ้งไปแล้วเพราะว่าเราไปปลูกอยู่คนเดียวไม่มีใครมากับเราอีกเลย
แต่น้ำไฟเขาก็มีให้แต่ไม่มีคนมาปลูกอยู่
ไม่มีครับ ครับ ไม่มี อันนั้นเขาไม่มีไม่เหมือนที่โครงการนี้
อืม แล้วเขาขายหมดไหม
ผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าตอนนั้นแม่ของแฟนผมเขาไป ซื้อเอาไว้แล้วก็ไปปลูกบ้านเอาไว้
อืม
บ้านไว้หลังหนึ่ง
อืมอืม
ก็เลย มีความรู้สึกว่าถ้ามีอย่างน้อยเห็นสองหลังแล้วเราก็ชื่นใจแล้ว
อ่า อ่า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 
<laughs> ก็เลยเปิ้ลก็เลยบอกโอเค งั้นเอาก็ตกลงวันนั้นก็ทำสัญญา
อืม อืมอืม โอ้ตอนนี้ของคุณเก่งน่าจะเป็นหลังแรกใน7D เลยนะ ที่ขึ้นใน 7D ตอนนั้น
พอ ใช่ครับพอๆกับทางบ้านพี่ไก่
อ๋อมาพร้อมๆกัน
ครับแต่ผมลงเสาก่อน
อืม แล้วตั้งใจตรงนี้เป็นสร้างเป็นอะไร
เป็นที่พักตากอากาศนะครับเวลาเราแบบ เบื่อนี่เราพอมาที่นี่แล้วเรามีความสุขครับได้เจอเพื่อนเพื่อนบ้านที่น่ารัก
อืม อืม
เจอผู้คนเยอะแยะครับ
นะเพื่อนบ้านนั่ง น่ารักไหม <laughs> นั่งหัวเราะกันใหญ่เลย
มันก็ไปอีก มันก็ไปอีกสังคมหนึ่งซึ่งสังคมที่ทำงานกับสังคมนี้ไม่เหมือนกันนะที่ทำงานก็
เออ
จะคุยแต่เรื่องงานคุยนั่นนี่มันก็มีหลายเรื่องแต่พอมาอย่างนี้แล้ว
เออ เออ
เราได้ดื่มด่ำได้แบบเนี่ยพูดคุยมันก็ มีความสุข
<laughs>
อาจจะดึกดื่นหน่อยนะ
เออ
นี่จะไม่ค่อยมีใครมาคบผมแล้ว เพราะผมพามาปุ๊บเขาบอกไม่ทำอะไรกันเลยกินแต่เหล้ากันอย่างเดียวเลยนะ
เออ เนี่ยกาแฟเราเริ่มออกแล้ว เริ่มไหลแล้ว ดูน้ำกาแฟ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศข้างหน้า
ตอนทานเหล้าได้อรรถรสมากวันนี้
<laughs> แต่มันมองไม่เห็นไงแล้วแต่ไฟสวยใช่ไหมกลางคืนที่นี่เราไฟสวยอยู่แล้วนะ
วันที่18ไปสวยครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะมาติดตั้งไฟ
เออเออเออ
บนเทเลสอะไรเงี้ยส่อง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเรามาทำ เออจะถามอะไรต่อลืมเลย แต่คุณเก่งก็มาทุกเสาร์อาทิตย์เลย
ครับผมมาทุกเสาร์อาทิตย์
มา โอ้
มาทุกอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่มาครับ
เพราะอะไรอะทำไมถึงขยันได้ขนาดนั้น
มันจะ โห ตอนแรกๆก็รู้สึกเหนื่อยแต่พอนี้มันเหมือนเราคิดว่าไปกลับบ้านแล้วครับ
เออ
มันพอเราถึงใกล้ๆจะเมื่อไหร่จะถึงวันหยุดสักที
เพราะจริงๆ
ความรู้สึกผม
ถ้ามองว่าจากกรุงเทพตรงปทุมไปอ่างทองกับมานี่กลางอ่างทองใกล้กว่าไหม
อ่างทองไกลกว่าครับ
ใกล้กว่าเหรอ
เพราะนี่ผมมาจากปทุมมาที่บ้านหลังนี้มัน108
อ๋อ
โลที่จับมา
จากปทุมมาถึงนี่108 กิโล
ครับ
แล้วไปอ่างทองเท่าไหร่
ร้อยกว่าโลครับ ไม่ได้กลับนานแล้วครับ
โอ้มัน เดือดแล้วเดือดแล้ว เดี๋ยวเรา ชงกาแฟนิดหนึ่งครับ
ครับ
ผมว่าดื่ม มาแล้ว นี่ครับ
ครับ <coughs>
คุณอัดเชิญครับ
เข้าเฟรมเข้าเฟรม ให้มันเหมือนกระป๋องหน่อย
<laughs> เชิญครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
น้องเปิ้ลแมวอ่ะ กาแฟ ตกลงคุณเก่งไหมอ่ะ ลองสักหน่อย
ได้ครับผมพอเป็น อันนี้ครับเป็นพิธีได้ใช่ใช่เป็นพิธีให้ได้ครับแต่ถ้าเป็นกิจวัตรประจำวันไม่ครับ
พอเป็นยา อ่า <laughs>
แม้แต่พวกM100อะไรพวกนี้ก็ไม่ครับเพราะว่า หัวใจไม่ค่อยดีครับ
ทำไมหัวใจ
ผมลิ้นหัวใจรั่ว
อ๋อ
เลยพยายามหา ผู้หญิงอีกสักสองสามคนมาช่วยอุด รอยรั่วนิด
เห็นไหม ครับผม
กาแฟสดๆเลยหอมมาก
เออหอมหอม หอมแน่นอน ให้ตกลงเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไปอ่างทองกี่กิโลนะตรงนั้น
ผมไม่แน่ใจครับน่าจะ100 กว่าโลครับ
อืมก็จริงๆก็ไม่ต่างกันเยอะเนาะ
ครับแต่ว่าไม่ได้กลับบ้านมานานนะครับตั้งแต่พ่อแม่เสียก็
แต่ อืม อืมอืมอืม
มาเหมือนเรารกราอยู่ที่ปทุมเลยครับ ตรงนู้นก็เป็นเมียญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ไปหาครับ
แล้วเป็นไงบ้างมาอยู่ที่นี่นะ
ดีครับผมอยากมาตลอด จริงๆแล้วพอมันมีความรู้สึกพอเมื่อไหร่จะใกล้วันหยุดสักทีวันหยุดสักทีเพื่อเราจะมาณบ้านหลังเนี้ย
เออ เออ เออ
ก็ได้มาสัมผัสเนี่ยอากาศมีหนาวมีร้อนมั้งแต่ช่วงเมษาน่าจะร้อนอยู่
ร้อนก็ธรรมดาเนาะ
ครับ
อยู่ตรงไหนก็ร้อนประเทศไทย
<laughs> แต่กลางคืน กลางวันมันร้อนอะนะแต่กลางคืนมันก็เย็นนะครับ
<laughs> เออ
นะ เมื่อคืนนี้ก็มีความรู้สึกมันเย็นอ่ะ เย็นพอตกกลางคืนมันก็เย็น
อืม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 
หรือใจเราเย็นดีขึ้น
<laughs> ก็มากันบ่อยเสาร์อาทิตย์
ครับ
เราก็มาตลอด
พวก ป้ารู้จักหมดแล้วครับผมอ่ะ
อืม
เนี่ยบ้านนู้นบ้านนี้รู้จักหมดแล้วครับ
อืม
ผมตะเวนไปทั่วหมดแล้ว
7D ก็นั่นหมดแล้ว นะ เดี๋ยวนี้วันนี้ อีก10 นาทีเดี๋ยวก็ตักบาตรแล้ว
ครับ
เออ
มาก็ตักบาตรทุกอาทิตย์ครับ
ครับ
โบโบ เห็นหมาบ้านนี้ซะแล้ว
ตอนนี้ลงต้นไม้ไปเยอะแล้วมีจะปลูกอะไรเพิ่มไหมเนี่ย
ก็ไปเรื่อยๆครับมันก็น่าจะมีครับไป
อืม
ก็ปลูกพวก
แต่ของคุณเก่งก็คือพื้นที่1
ต้นทำมาหากิน
ไร่เนาะ
1 ไร่ครับ
เออแต่1 ไร่ก็ดู กว้างพอเลยนะ ที่จะสร้างบ้านแล้วก็ปลูกต้นไม้
ครับ
มีสระน้ำเล็กๆแต่ตอนนี้มันหน้าแล้งเดือน เริ่มเดือนกุมภา ก็มันอาจจะดูแห้งแล้งนิดนึงนะ แต่ก็ต้นไม้ก็ยังเติบโตได้อยู่มีแตกยอดอยู่
เนี่ยครับเนี่ยต้นเนี้ยแตกยอด
อืม เดี๋ยวพอผ่านสักหน้าฝนเนี่ยผมว่าปีหน้าเนี่ย น่าจะเห็นความเขียวของที่นี่เพิ่มขึ้น ต้นไม้มันเยอะขึ้นแล้ว
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้มันปลูกแค่มันสำปะหลังทั้งนั้นเลยนี่ตรงนี้ก็ไร่มันใช่ไหมตอนมาซื้อ
ใช่ใช่ครับ
เออ
ไร่มัน
ก็เป็นไร่มันอย่างเดียว พอปลูกเสร็จไถก็ แห้งแล้ง แต่ตอนนี้เริ่ม มะม่วงออกดอกแล้ว
ออกลูกแล้วด้วยครับลูกเขียวๆแล้ว
อ่า
มีลูกเล็กๆเขียว
แล้วมีอะไรประทับใจที่นี่ถึงมาบ่อย
ๆก็ บรรยากาศครับแล้วก็ได้ อยู่ในที่ที่มันก็จะว่าเงียบมันก็ไม่เงียบ <laughs> มันก็มีบ้างอะครับพวก
เออ
เนี่ย มันมีความสุขอะครับมันบอกไม่ถูก
แล้วภรรยาชอบเหมือนกันไหม
ชอบครับแต่ช่วงสิ้นเดือนเขาจะไม่ค่อยมาครับ
อ่า
เขาขอตรงนั้นหน่อยก่อนถึงสิ้นเดือนนี่ลูกๆก็เตรียม
อ่า
ใกล้จะสอบก็เลยไม่มาแต่วันที่เป็น 18
แต่ลูกก็ชอบมา
ชอบครับชอบ
อืม ดีเพราะบางคนนี่เด็กเด็กเขาไม่ค่อยชอบอะไรนะมา
ครับ นี่ก็เตรียมจะซื้อจักรยานให้เขาแล้วครับ
อ่า
เขาบอกป้าขอจักรยานด้วยนะเขาก็ไว้ปั่นเล่นอะไรเงี้ยครับ
เออ เสือภูเขาเสือภูเขาขึ้นเนี่ย สบายเลย
ถ้าลูกชายมีว่าวมาซื้อว่าวมาให้เขาเล่น
ข้างหลัง อืม
โบโบ นี่ได้หมามาหนึ่งตัวครับ
อืมมาจากไหน
ตามช่างมาครับ ก็เลยมาอยู่บ้านผมเลย แต่นี่แต่ดีดีนิสัยดี ไม่คุ้ยขยะ
<laughs>
เขิน
เป็นพระเอกเลยนะ
พระเอกเลยไหม
<laughs>
โบโบออก
โอ้ดูมัน
เนี่ยเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวไปหาอะไรให้เคนอย่าเล่นอย่าเล่น
อืม
ไม่เล่น <laughs> นะพี่เวลา เราทำงานบางทีช่วงเทศกาลนะครับ
อ่า
น้องๆพี่ๆก็ถาม เก่งกลับไหน กลับบ้านหรอผมจะกลับไหนอะบ้านผมอยู่ปทุมไม่รู้จะไปไหน
อืม
มีแต่ไปเที่ยวอย่างเดียวแต่ตอนนี้มีความรู้สึกแล้วไปไหนอ๋อไปบ้าน
อืม <laughs>
ที่ไหนเมืองกาญเนี่ยมันมีความรู้สึกได้มีคำพูด
อ่า
บ้างแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอที่นี่
อืม
ผมว่ามันโอเคมาก แต่ คนอื่นไม่รู้นะแต่ผมว่าผมโอเคมาก
แล้วเจออุปสรรคอะไรบ้าง มาทำมาอยู่เนี่ย
โอ้เยอะครับ <laughs> ทั้ง อย่าไปเล่าเลยครับมัน เรื่องมันผ่านไปแล้วครับ
เออ แต่ก็ จัดการไปได้หมดนะก็ธรรมดานะ
ครับผม ก็
ทำอะไรมันก็ต้องมีบ้างเลยนะอุปสรรค
ได้โครงการได้อุ้ยได้ผู้จัดการแล้วก็ได้ช่างดีๆ มาช่วย ฟื้นฟู
ชมพู
ถึงได้บ้านเป็นบ้านทุกวันนี้
อ่า อืม
ก็ได้เพื่อนบ้านอย่างพี่อัดด้วยครับ
อืม
แกก็
บ้านก็สวยบรรยากาศข้างบนเนี่ยโอเคเลยนะ คุณอัดมา ตั้งวงข้างบนบ้างไง เคยทีหนึ่ง ฮะ <laughs> หนาวมาก เอ๊ะมันช่วงเดือนไหน
เดือนที่แล้วเนี่ย เดือนที่แล้ว
อ่า เออเดือนที่แล้วนะหนาวหนาวจริง
ครับ
<laughs> หนาว เออเดี๋ยวต้องมาตั้งด้านข้างบนหน่อยนะแต่หน้าฝนอาจจะหน้าฝนก็ต้อง ชิงจังหวะนะวันไหนฝนไม่ตกน่าจะโอเคอยู่
ครับ <coughs> เริ่มทำโต๊ะแล้วครับ
อืม
โต๊ะแล้วก็ทาสีให้มันเข้ากับพื้นนะครับ
อืม แต่ของคุณคนเก่งนี่โดดเด่นจริงนะ สีสันคือใครไปไหนไม่ถูกก็ นะถ้าเกรดอีนี่ดูบ้านหลังเหลืองไว้กัน ชัดเจน
จุดเช็คอินครับ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวน้องเปิ้ลบอก
ของเฟส 7เนี่ย
ไปไหนไม่ถูกนี่พอเจอสีเหลืองไปนี่รู้เลย
ครับ
ไปตรงสีเหลืองนั่นแหละ เออ
แม้แต่ร้านที่มาส่งของครับ
ครับ
ก็ บ้านอยู่ตรงไหนเขาบอก ใครๆก็พูดบ้านสีเหลืองอะมาก่อนเลยนะ
อืม โอ้โหตรงนี้มันนะ โอ้โห
เอามาก่อนนี่เนี่ยไอ้รูปรอ <laughs> โบ
เดี๋ยวให้คุณเก่งฝากให้หน่อย จริงๆก็คุยกันไปเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าอยากให้ฝากให้เพื่อนๆหน่อยมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่ชมคลิปของบ้านสวนวิวเขา
ครับ ก็ขอให้คนมาปลูกบ้านกันเยอะๆนะครับ ผมต้องการเพื่อนบ้าน <laughs> เยอะๆ มันจะได้อบอุ่นผมว่าที่นี่ถ้าเราได้ มาสัมผัสจริงๆมาอยู่ทุกอาทิตย์กันน่ะ
อ่า
เราจะรู้ว่า มันมี ความสุข
อ่า
มันอบอุ่น ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ได้ได้ขอบคุณมากเดี๋ยวต้องบอกว่า เราก็มาขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าวันที่
ครับ
ภรรยาแล้วก็ลูกๆมาด้วย
ได้ครับได้ทุกวันครับมาได้ตลอดครับ
อย่างน้อยก็คือ อยาก ให้ได้ยิน ได้คุยกับทุกคน
ครับ
ก็ดูเป็นครอบครัวนะที่มาอยู่กันเพราะว่าส่วนใหญ่มาที่นี่ก็แต่ละคนมาเขาเป็นครอบครัวใช้เวลา อยู่กับครอบครัวช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยนะ
ก็ไงก็เชิญ พี่ๆน้องๆมาบ้านหลังนี้ได้ตลอดบ้านนี้ไม่มีรั้วครับเปิด โอเพ่นครับ เข้าออกได้เสมอครับ
ติดกล้องไว้ดูไหม
ไม่บอกครับ
<laughs>
ติด
เออมันก็ต้องมีบ้างแหละ
ครับ
ครับ
แต่
แต่ก็ช่วยกันนะผมว่าถ้าเป็นเพื่อนบ้านมันดูแล ช่วยกันดูแลมัน
ครับ
ก็ป้องกันอะไรได้หลายอย่าง หรือฝากฝังกันใครจะมาเอาอาทิตย์นี้เปิ้ลมารดน้ำต้นไม้ให้พี่หน่อย คนโน้นก็ มันจะได้ช่วยกันได้นะ
ครับ
เพราะบางทีจะให้มาทุกอาทิตย์มันก็คงไม่ไหวเพราะแต่ละคนก็มีงานประจำกัน ผมเองก็ยังไม่ได้มาทุกอาทิตย์เลย
แสดงว่าผมไม่มีงาน
มี แต่แล้วแต่
<laughs> แต่ว่ามันอยากมาครับ
อืม
ความรู้สึกมันอยากมา
ค่าน้ำมันมันก็ไม่ได้น้อย ใช่ไหม
โอ้ผมเติมครั้งหนึ่งก็ทีละพันละพัน
อืม
มาทั่วทีนึงก็ทีละพันละพัน
ผมมาจากชลบุรีไงมาจากศรีราชา
อืม
ค่าน้ำมันเนี่ย2,000เมื่อก่อนนี่ใช้กระบะ ไม่อยู่ ก็เลยต้องหาทางเปลี่ยน
อืม
<laughs> เโอเค งั้นขอบคุณมากคุณเก่ง
ได้ ครับครับได้ข่าวจะขึ้นมีอีกเฟสใหม่อะครับหลังเขา
เอ่อ
อันนั้นเขาเรียกอะไรหลังเขาหรือหน้าเขาทางฝั่งทางนู้น
อันนั้นหลังเขา
ที่ว่ามี
ใช่ใช่ตรงนี้หน้าเขาหน้าเขานี่เรามี
ร้อยไร่จะเปิดให้ขาย
7F ใช่ไหม มี 7F อยู่ฝั่งเนี้ยจะขึ้นไปแปลงสุดท้ายขึ้นไปติดภูเขามีอยู่แปลงหนึ่ง
แล้วจะมีขยายต่อไหมครับเฟส7พอ 7F แล้วนี่จะมี7อะไรต่อไหมครับ
ตอนนี้เราไม่มีที่ดินละขึ้นอยู่กับว่าถ้ามีเพิ่มมา ตอน
อืม
นี้ไม่มีละ ไอ้ตรงแปลงนี้เขาไม่มีเขายังไม่ได้ขาย
อืม
แต่ก็น่าจะ เกือบพอแล้วตรงนี้น่าจะพอไว้แล้ว ก็มีข้างหลังนั่นแหละอาจจะขึ้นเฟส 11ที่มันกำลังจะขึ้น แต่ว่า ก็ มันเพิ่งเริ่มครับตอนนี้ปรับที่ปรับอะไรละ
ครับ
ก็ น่าจะเร็วๆนี้
ก็ฝากไว้ครับ เอาพี่อาจตอนจบ ฝันอยากมีที่ดิน ทำกิน <laughs> นี่แหละครับชอบตรงนี้ครับพอดูเพจเราได้ยินเพลงร้องเนี่ย ไปมาก็แฟนเขาบอกว่าอย่าเลยเปิดแล้วก็เจ๊งทำไมอ่ะเพื่อนฝูงมากินฟรีหมด
ไม่ไม่ก็ตรงนี้ก็ทำเป็น ก็ทำเป็นบาร์เป็นอะไรที่นั่งก็
ตื่นขึ้นมาตอนเช้
แจ่ม
เลยทำเป็นแนวดำๆเนี่ยครับเดี๋ยวก็จะมีพวกิป้ายไฮเนเก้นป้ายอะไรที่เป็นป้ายไฟนะครับทำให้ดูเหมือนเป็น
ากินข้าวปากซอยร้านเด ม เมืองใหญ่ วุ่นวายเหลือเกิน อยากเดินริมป่าชายเขา
เหมือนร้านอาหาร
กรุงเทพรถมันก็ติด
ไม่
อยากมีชีวิตเบาๆตื่นมาได้ทำกับข้าวจากผักที่เราปลูกเอ
หน้าเขา ดูได้เลย
ง ฝันอยากมีที่ดิน ทำกินไม่ไกลกรุงเทพไม่ต้องมีมากมาย
นี่เขาบอกว่า1 กระสอบไม่พอนะครับ
สบายหนึ่งไร่เศษเศษมีบ้านเล็กไว้คอยพักกายปลูกไม้เป็นอาณาเขตลานหญ้าเลี้ยงสัตว์พร้อมเสร็จ มีเน็ตให้ดูออนไลน์ ฝันอยากมีที่ดิน